สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ผมช่องอีสานสไตล์อินดี้ครับพี่น้องมื้อนี้ครับพี่น้องผมสิพามาจุดบั้งไฟขนาดหกหุ่นพี่น้องครับนี่ครับเฮามาเรียนหนังสืออยู่เมียงเลยพี่น้องคือโอ้ยสะดอกห่างบ้านมาไกลครับอยู่บ้านผมว่าแม่นแรงแล้วพี่น้องครับทางพี่แรงกว่าพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยว่าโอ้ยนะครับสร้างเฟรมพี่น้องก็คือว่าเนาะฝนแรงเฮาก็ต้องจุดบั้งไฟขอฝนเนาะเลยเอ้าลองเฮ็ดบั้งไฟจุดพี่น้องเอ้ยเพื่อมันฝนฝนดีคือยังทางบ้านผมเนาะกับเอ้ยบ่พี่น้องบ้านผมกับฝนบ่ดีดอกแต่ว่าก็ตกดีกว่าทางนี้เนาะทางนี้มันแรงแห้งพี่น้องคือ
บ้านกูว่าตกเลยวะ
จุดจุด บ่ตกว่า หลายพี่น้องเข้ามาจุดบั้งไฟขอฝนครับพี่น้องนะครับ อยู่เมืองเลยครับพี่น้องหลังราชภัฏเลยครับมื้อนี้นี่ครับพี่น้องครับบั้งไฟขนาดหกหุ่นครับสองบั้งมื้อนี้ เอาของผมก็ล้างหูเป็นที่เรียบร้อยเนาะสร้างเฟรมแล้วไปครับ
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมมือกันเอาเดี๋ยวก็ลองผมกันเพราะว่าสายซ้อนมีสายเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องไป ย่างไปน้ำกันเฮา ครับพี่น้องบั้งไฟหกหุ่นครับ เอาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย นี่เนาะจุดจังซี่เนาะ เอาพี่น้องครับรอเบิ่งตอนรอเบิ่งตอนแต่งแต่งตัวบั้งไฟเสร็จแล้วพี่น้องเนาะรอเบิ่งครับ
มือบอกเขาเจ้าเลยพอดีนะ พอดี
อยู่ตรงไฟขอฝนได้ครับผม โอ้ได้เนี่ยจิ
อืม
มึงเว้นหยังอยู่นี่ หมายถึงหัวกู
เพิ่นบัดสิแซ่ระวังไฟสิบ่ขึ้นนะพากันเอากันลงตมเด้อบัดว่าอีกเด้
จังซั่นก็ดีไป โอเคครับพี่น้องเฮาก็พร้อมแล้วพี่น้องครับต่อสายสอดเรียบร้อยพี่น้องเอา มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับมาเอา เอา ผู้ใดสอดเนี่ย
เนี่ย
เด้
สิให้กูอยู่ใกล้หลาย กูแล่นบ่ทันเด้
แบตอ้อแบตออกไปสตาร์ทรถน้ำ
บ่สตาร์ทก็ได้
แม่นสอดสั่งมาแล้วแบ่งสตาร์ทบ่ติดเด้
อืม สตาร์ทจี้จี้จี้เยอะ หอดไปแล้วนาย
บ่ฮอดจ้า
ไปรถดีมา เดี๋ยวพี่
กูไปให้นะห้องแต่ว่า
ยังบ่มีหม้องดีเลยนะโถกลัว
เอาพร้อมไปพร้อมไป
พร้อมแล้ว
จับเวลาเด้อจับเวลาเด้อจับเวลาให้ได้เสร็จแล้วเอาเดี๋ยวนาฬิกากูก็ได้เอา
เดี๋ยวเปล่า
เอาเสื้อมันได้หลายเอาเด้อขอฝนเฮาเฮา ฝนก็เลี้ยงแห้งแทนเอาตัวนี้หยุดหยุดตัวนี้แหละ
มึงกูคือยันแต่วะ
นับน้
นับเด้อนับเด้อ พอไหม
อ่านี่นะครับสร้างท็อป
เอาพร้อมแล้วครับ นับครับนับครับ
สาม สองหนึ่ง
ไป
ไปแล้วครับ
โอ้ยเนาะ
ห่างขาดไว้
หางขาดครับงานเนี่ย
ไปจั่งซั่นเนาะบัดนี้
ไปแล้วหัวไปแล้วหัว
โอ้ยหอดปืนแล้วเด้อนั่น เป๊ะ ตกใส่ละบัดนี้
พูดเลยบ้านเพิ่นบ่
แต่ฝนดีอยู่ดอกเอา
ได้สิบเจ็ดจุดเจ็ดสองวิ
กูย่านแบง กูย่าน
เมื่อกี้ได้สิบสิบอะไรก่อน โอเคครับพี่น้องต่อไปก็เป็นของสร้างเฟรมเนาะของสร้างท็อปเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าสีผ่านอยู่ดอกพี่น้องคือเขาจุดขอฝนเนาะพี่น้องเนาะก็สะบัดหางพี่น้องครับก็ขึ้นอยู่กับโอเคครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งบางต่อไปของสร้างเฟรมมาทีนี้เดี๋ยวสาย ผู้ใดว่าต่อกันจริงๆอันเขาให้บ่ให้มันถือกันแม่สร้างเออเนี่ยเนาะ
อืม สร้างเฟรมผ่านมาเนี่ย
เอา
อ่ะดีแล้วสร้างเฟรมเนี่ยกูได้แล่นอีกเด้อ
เอาบางนี่สร้างเฟรมเปิดเท่าไหร่ครับ ขอฝนนะฮะ
ยี่สิบ
เอาพี่น้องขอฝนนะพร้อมไปสร้างเฟรม เออ
แต่กูอีผ่านเนี่ยสร้างเฟรม
นายยี่สิบนายยี่สิบ
อ่ายี่สิบบ่ถ้ายี่สิบบ่ฮอดเด้
มันหอดให้มันหอด
พร้อมไปพร้อมไป
พร้อมแล้วครับเอาทางเพลงสาม สองหนึ่งไป
มิด
สร้าง
งานนี้มิดสร้างเฟรมอ่ะ
โอเคครับพี่น้องสำหรับมือนี้เนาะพี่น้องคือจุดติดบังเดียวครับพี่น้องแล้วบังบังนี่บ่ติดพี่น้องครับนี่ครับค่าจะรออยู่ห่านนี่พี่น้องจะสอดเด้อละ <laughs> โอเคครับพี่น้องผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วนะพี่น้องถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของพวกเฮาเนาะเฮาก็สิหาเฮ็ดคลิปม่วนๆต่อไปให้เบิ่งพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอจบไปส่ำนี้ครับพี่น้องขอขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณครับ